ให้ตอบอย่างเดียวว่า ห้าขีดเนี่ย เท่ากับกี่กรัม มึนแล้ว เริ่มงงแล้วใครลืมแล้ว ไม่ลืมนะ นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะเกี่ยวกับวันเดือนปีเกี่ยวกับการชั่งการตวงเกี่ยวกับการวัดความยาว ตอบหรือยังคะ ตอบแล้วไปข้อสองเลย สองร้อยกรัมเท่ากับกี่ขีด เรียบร้อยไหมคะ ถามจริงๆใครยังจำไม่ได้ จำได้แม่นเลยเพราะเพิ่งเรียนไปเหรอแต่บางคนจำไม่ได้นะอ้าวทีนี้เกี่ยวกับกิโลกรัมบ้างสองกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีด โอ้ยลูกชายเก่งจังเลยตอบเป๊ะเลยอะ จำให้ได้ ต่อไปข้อที่ เรียบร้อยยังเอ่ย ข้อที่สี่ค่ะ สี่กิโลกรัมสองขีดเท่ากับกี่กรัม ถามเป็นกรัมต้องตอบเป็น กรัม ใครไม่ทันบ้างมีไหม ต่อไปข้อที่ ทันไหมคะเนี่ย ทันนะปลายทางก็คงทันเช่นเดียวกันข้อที่ห้าครึ่งกิโลครึ่งกิโลกรัม เท่ากับกี่ขีด อ่างทองราชวิทยาตำบลวังไทรกำแพงเพชร จำได้หรือเปล่าเอ่ย งงงอยู่หรือเปล่า คุณครูวันทิพย์โรงเรียนบ้านคลองจังหวัดนครสวรรค์ ว่างๆเดี๋ยวคุณครูจิมมี่จะโทรหาคุณครูนะคะ คุณครูน่ารักมากเลย โรงเรียนสามัคคีวิทยาโรงเรียนวัดผักกูด โรงเรียนบ้านกะเล โรงเรียนบ้านดงเย็น โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรมอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ตั้งใจเรียนหรือเปล่าคะวันนี้วันนี้ตามสไลด์ให้ทันนะคะ คุณครูมีคะแนนความตั้งใจให้หนึ่งร้อยคะแนนเอาอยากได้ไหม อยากได้เอาไปข้อที่หกเลยดีกว่า ครูจิมมี่ครับ ทำไมมัน ไม่ใช่บวกล่ะครับแล้วผมจะทำได้ไหมทำไม่ได้ก็ศูนย์ ง่ายจะตายง่ายไหม ง่าย อ๋อปิดเทอมนี้ไปท่องสูตรคูณให้ได้นะคะลูก อย่างน้อยๆแม่สองถึงแม่เก้านี้จะต้อง โอเค ได้ไหมคะ ได้คำตอบหรือยัง ต่อไปข้อที่เจ็ด <laughs> ไม่อยากจะพูดเลย
หกเจ็ดสิบแปด หกสิบบวก บวก หนึ่งหนึ่งร้อย
เห็นโจทย์อย่างนี้ตกใจแต่ถ้าคำนวณจริงๆเป็นไงคะ
ง่าย สี่สาม สามร้อยสิบสาม เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบ
ใครว่าข้อนี้ง่ายมั่ง ปลายทางยกเลยนะใครไม่ยกนี่แสดงว่าไม่คำนวณเป็นยีราฟคอยาว ดูเพื่อน อ้าวต่อไปข้อที่แปดพร้อมยังคะ พร้อมแล้ว สี่ร้อยลบด้วยสอง ร้อยหก เด็กๆโรงเรียนรวมมิตรพัฒนาอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ตั้งใจเรียนกันหรือเปล่าคะ ชอบต้มยำโป๊แตกใช่ไหม โอเคไหม ได้คำตอบหรือยังคะ ได้แล้วไปข้อที่เก้า <laughs> คิดเสียงดังเหรอ เออ ต่อไปข้อที่สิบค่ะ เอาละ มาถึงครึ่งทางละ ไม่ถึงครึ่งทางสิ ไม่ใช่สิ จบแล้วข้อที่สิบละคณิตคิดสนุก ได้คำตอบหรือยัง ได้แล้วขีดเส้นใต้ค่ะ เอาไปดูเฉลยกันเลย วันนี้จะเอากี่คะแนน สิบคะแนนเหรอให้ข้อละสิบคะแนนเนาะอ่ะไปดูเลย ห้าขีดเท่ากับกี่กรัม ห้าร้อยกรัมค่ะเก่งมากรับไปเลยสิบคะแนนข้อที่สอง สองร้อยกรัมเท่ากับกี่ขีด สองขีดเก่งมากค่ะข้อที่สามยี่สองสองกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีด ยี่สิบขีดหนึ่งขีดหนึ่งกิโลกรัมนี่จะมีสิบขีด ข้อที่สี่ สี่กิโลกรัมสองขีด เท่ากับ สี่พันสองร้อย กรัม ครึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีด ห้าขีดค่ะ ต่อไปข้อที่หก หกร้อยสามสิบค่ะ สิบคูณด้วยเจ็ดก็เท่ากับเจ็ดสิบและคูณ เจ็ดสิบคูณด้วยเก้า เก้าเจ็ดหกสิบสาม จำนวนใดที่คูณกับสิบก็เติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวก็จะได้เท่ากับหกร้อยสามสิบต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะหนึ่งร้อยสามสิบข้อที่แปด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เก่งมากค่ะข้อที่เก้า สาม ข้อที่สิบใครไม่ได้ก็แย่แล้ว หก ใครถูกหมดเลยทั้งสิบข้อ เก่งมากค่ะรับไปเลยหนึ่งร้อยคะแนนใครถูกเก้าข้อ เก้า เก้าสิบคะแนนแปดข้อแปดสิบคะแนน เจ็ดข้อ โหเจ็ดนี่ทำไมเยอะจัง เจ็ดสิบคะแนน หกข้อ หกสิบคะแนนห้า ห้าไม่อยากให้มีเลยนะ สี่นี่ถือว่าได้หรือตก ตกไม่เอาแล้วนะคะคงไม่มีอ้าว เริ่มเรื่องใหม่ตั้งใจเรียน อ้าวตัวตรง จบแล้วนะคะคณิตคิด